ก็ล้างกุ้ง ล้างกุ้งแล้ว แล้วก็กำลังจะคั่วกุ้ง เป็นกุ้งอ่ะ
ซอย
กุ้งฝอย กุ้งน้ำจืดเรานะคะ
มีน้องเขามาขายนักเรียน
มีนักเรียนเอามาขายที่บ้าน
เขาบอกว่าเอากุ้งไหมคะ
นั่นแหละ
ไอ้ทอยไฟจะไม่ระเบิดป่ะ
อ้าว มีแมวมา แคทบ็อก อ้าว เต้นแล้ว เต้นออกจากหม้อแล้ว
มาปิด
ปิดฝา จะดูโหดไปสักนิดหนึ่งนะคะก็ปิดฝาเขา นั่นไงสองตัว บางคนก็กิน กุ้งเต้น อันนี้เราก็ ทำให้สุกก่อนนะคะ คั่ว พอแบบกุ้งสุกแล้วก็จะกลายเป็น สีส้ม ก็ให้ร้อนเร็วนะคะ ไฟระดับกลาง ไฟระดับกลางก็จะร้อนเร็ว มีอะไร บ่อซับ จะมีบ่อซับนะคะ พอได้กลิ่นอาหารก็จะมา เราไปดูกันว่าเรายังไงต่อนะ โอ้ฝาขยับแล้วนะคะ แสดงว่าเริ่มเดือด นี่ อันนี้กุ้งก็สุกแล้วนะคะ ก็น่าจะพอแค่นี้ นี่ก็ผัก
ตูม
มะตูมซาอุ
อินเดีย
อินเดีย
ซาอุ
ดอกอัญชัน แล้วก็ผักแพรวนะคะ ผักแป้น ไป ไปที่หม้อ
ไปท
เอาล้าง ผักนี่ก็เป็นผักปลูกเอง
ำธรรมชาติ
นะคะ ธรรมชาติ
ถ่ายตอนที่เก็บผัก
อันนั้นใบอะไรอ่ะ
ใบบัวบก
<laughs> กำลังฝาเข้าไปเอาใบบัวบกนะคะ ลดอาการช้ำใน แล้วก็ช่วย ลดอาการช้ำของสมองด้วย นี่ผักแพรว ใครไม่เคยเห็นนะคะ นี่ใบบัวบก ได้ผักมาแล้วจำนวนหนึ่ง โอ้โอ้โอ้ ไป ไปที่หม้อกัน เราก็อยู่บ้านเดียวกันจะกลัวทำไม อืม เอาเอา อืม อันนี้ก็
หั่น
อ่าหั่น หั่นเพื่อจะตำใส่ไปในกุ้งใช่ไหมคะ
ใช่
ก็จะมีผักแพรวผักโหดูความเร็วนะ ความเร็วเป็นของปีศาจ ผักแป้น
นี่พริกแล้ว
อ๋อ มีพริกแล้วที่ตำน้ำพริกกินกับต้มไก่ไว้
ใช่
ก็ใส่เข้าไป อ่ะ แล้วก็ เดี๋ยว อะไร วอทซับอะไร จะใส่กุ้งเข้าไป ร้อนๆเลย หอมหอมหอม
ใบละ
ไว้ละหลายพัน
สองพันห้า
หม้อหม้อไว้ละพันห้า
สองพันห้า
ทำได้เอาสองพันห้า นี่ก็ตำนะคะ ไม่ต้องแหลกมากหรือแหลกแหลก
ก็แล้วแต่เราชอบ
อ๋อแล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าชอบละเอียดละเอียดก็ตำให้ละเอียด ถ้าไม่ชอบละเอียดก็ตำหยาบๆเบาๆใส่น้ำมะนาวด้วยเหรอ
ใช่ มะนาว ดูมะนาว
ไม่ต้องหายหรอก อาชิม อร่อยไหมคะ
อ่า
อร่อย น้ำปลาอยู่นู่นเอาไหม
อืม
นี่ไม่ใส่ปลาร้าเหรอคะสูตรนี้
ไม่ไม่ต้องใส่ นี่จะทำใบยะนาง
อันนี้ของกินเล่น ใบยะนางกับมะนาวว่างั้น โอเคสำหรับป่นกุ้งก็เท่านี้แล้วกันนะคะ นี่นะป่นกุ้งก็ได้มาแล้วนะคะ